ต่อกันที่คู่ที่ 2 กับศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีระหว่างลาซิโอพบกับเอซีมิลาน ราคาต่อรองเปิดมาที่ลาซิโอต่อเสมอควบครึ่ง ลาซิโอเตรียมเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกต้อนรับการมาเยือนของทีมเอซีมิลาน โดยเจ้าบ้านลาซิโอภายใต้การนำทีมของซิโมเน่อินซากิเพิ่งจะพาลูกทีมนั้นยกพลไปแพ้มาเละต่อนาโปลีนะครับทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในรอบ 5 เกมเลย ซึ่งผลงานตลอด 4 เกมก่อนหน้านั้นก็เป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมด ทางฝั่งเอซีมิลานภายใต้การนำทีมของสเตฟานโนปิโอลีทีมนั้นพลาดท่ามาในเกมที่แล้วที่แพ้มาต่อซัสโซโลทำให้เป็นการแพ้มาหนแรกในรอบ 5 เกมเท่ากับเจ้าบ้านเลยนะครับ ส่วนความพร้อมจะไม่มีตัวหลักอย่างทีโอเอร์นันเดสและตัวเก๋าอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ ก็ดูแล้วเกมนี้เนี่ยความเสียหายในแง่ของขุมกำลังที่ขาดไปนั้นเป็นทีมเยือนที่กระทบมากกว่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเจ้าถิ่นเองจะมีสถิติที่ไม่ดีในการเจอกับทีมเยือนก็ตามที แต่ด้วยความที่คุณภาพในการเล่นในบ้านของพวกเขานั้นก็ยังดีอยู่ เกมนี้ก็น่าจะมีลุ้นเบียดไปได้นะครับแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากมากก็ตามทีทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยลาซิโอสกอร์ที่คาดลาซิโอเปิดบ้านตบเอซีมิลาน 1-0
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน